หารูปลงค่ะ
อ๋อคือบ่เห็นหน้าเจ้าของอ๋อ
ทานข้าวด้วยกันค่ะ นกฝากช่องด้วยนะคะพี่พี่จ๋า ฝากอีกช่องของนกด้วยนะคะ มากินข้าวกับลาบเป็ด อร่อยมากค่ะลาบเป็ด
ซื้อแล้ว
นกกินไม่หมดหรอกค่ะ นกฝากช่องด้วยนะคะ For You story ค่ะ อีกช่องของนกค่ะอย่าเพิ่งแยกถูกนะคะ
สิ้นมกราผ่านไปมีนาเลยได้อยู่บ่ กุมภานี่บ่อยากพ้อ ถึง
น่าชมเลยอ่ะ
น้อง วันวาเลนไทน์
มาเด้อมาแซ่บน้ำกัน อีกหน่อยไม่แซ่บตา
คลิปนี้ใส่เสื้อแขนกอด ไม่เคยใส่เสื้อแขนกุดออก
ใส่เสื้อ
จอนะ <laughs> คลิปนี้เผลอเลยอะ
ไม่เคยใส่เสื้อแฮมก่อน
ครั้งแรกใส่เสื้อแขนเกาะออกช่อง กำลังส่งทำไมมันส่งไม่ได้เนี่ย
แต่
ส่งไม่ได้เลยเนี่ย
อร่อยอ่ะ
มาเด้อพี่น้องปองปายมามาแซ่บนำข่อย
ลาบเป็ดค่ะลาบเป็ด
อุ้ยใครอ่ะ นกเอี้ยง พี่เปีย <laughs> สวัสดีค่ะพี่พาเปีย มาทานข้าวกับลาบเป็ดด้วยกันค่ะ ลาขอบคุณเด้อพี่พาเปียจ๋า
อร่อยมาก
ขอบคุณที่เข้ามาตีไข่ห่านให้หนู พี่พาเปีย <laughs>
ไลฟ์นี้โชว์คลิปกิน
หนวกหูเสียงรถเช่นเคยนะคะ อยู่ข้างถนนค่ะ หน้าสดเลยพี่พาเปียไม่ได้แต่งหน้าเลย
ก็ฝาก กำลังใจด้วยนะคะพี่พี่เพื่อนจ๋า
<laughs> เผลอใส่เสื้อก่อออกช่องด้วยครั้งแรกเนี่ย
หาคลิปลงสลับกับคลิปธรรมะ
สวัสดีน้องนกสวัสดีค่ะ พี่ธนพรจ๋า
ก็ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ไอทิศไอทิศ <laughs> มามามาแสบลาบเป็ดน้ำละ
แซ่บมากเลยอ่ะ ทุกท่านนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะพี่พี่เพื่อนจ๋า
เออแซบแซบคุณพาเปียจากพี่ธนพรนะคะ หนุ่มอุดรจากพี่พาเปียนะคะ
อร่อยมาก